ไลฟ์อยู่ผู้เดียวทุกคนเลย
ตอนนี้ยังไม่เห็นข้อความขึ้นมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับไม่มีข้อความเลยครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ยังไงเนาะข้อความหายไปไหนเนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
สวัสดีครับร้อย
บ่าวอ้วนนะครับบ่าวอ้วน
เจ็ดสิบแปด user ครับ
บ่าวแจ๊บลองลองคอมเมนต์มาได้ไหมจ๊ะบ่าวแจ๊บมันขึ้นไหม
โอเคครับโอเคครับ
แปลกๆเลย เพราะว่าตอนนี้ปิดปัญหาเรื่องข้อความครับท่านผู้ชมครับ
หนาวเที่ยวให้สนุกนะครับ เด้อนานๆเที่ยวทีขอบคุณครับผม
ตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่มแล้วบ่าวแจ๊บ
ตอนนี้เวลา
สามทุ่ม
สามทุ่มเองสามทุ่มหกนาที
สามทุ่มเองของบ่าวแจ๊บเนี่ยท่านผู้ชมครับ
หนาวใครบ่หนาวไหมครับบ่าวต้น
คือไม่ร้อน
อ่าเริ่มเย็นคิดฮอดแม่ก็ทำบุญ
นะครับไม่ร้อนวันนี้
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองเม้นดูแป๊บนึง
ให้แม่บ่อยๆ
ลองคอมเมนต์ดูบ่าวแจ๊บ
นี่ส่งนี้ออกก่อน
คือคือว่า
ส่งให้บ่าวยอดก่อนแป๊บนึง
คือว่าบ่บ่าวต้นนี่เนาะบ่าวต้นนี่แบบว่าบ่ได้เฮ็ดบุญบ่มักไปเฮ็ดบุญอยู่วัด แต่ว่าบ่าวต้นแบบว่า เบิ่งแยงแบบว่าน้องเบิ่งแยง พี่
อืม
ที่แบบว่าขาดๆเขินๆเนาะ
ของนี้ได้บ่าวแจ๊บของนี้เมื่อกี้
เพื่อตอบบุญแทนคุณแม่
อันนี้เขาว่าอะไรเอาหมอเจ้า
มันหรอ
คือว่า น้องบ่าวต้นบ่มีเงินบ่าว
มากกันดีเลย
เอาวะ
ต้นก็สิเบิ่งทุกผู้ทุกคนช่วยเหลือสู่ผู้สู่คนเนาะนี่คือ อ่าการตอบแทน อ่าบุญคุณของแม่เนาะเพราะว่าเฮาก็ พ่อแม่เดียวกันเฮาก็ต้องเบิ่งกัน
ไอ้พุทธนี่นะ
แล้วนี่ข้าวเหนียวมีอยู่บ่มันหมดบ่
แบบว่าถ้าแม่แบบว่า
มันเมดบ่โบ
ยังบ่ไปผุดไปเกิด
ไม่ได้หมดไปเลยแล้วเบิ่งหั่นแหละ
แม่ก็อาจสิเห็นแบบเออต้องฮักแพงกัน
เมดแล้วโบเอ้ย
มันยันหมดแล้ว
มาแจ๊บ
เมดอ่ะ
เอาไปจี
ฮะ
ของนี้เอาไปจี
มันเบิดแล้ว
นะ
เขาเนี้ย
นี่แหละ
เขาเนี้ยเบิดเจ้าจียัง
คือคือคือแบบบ่าวต้นคือกันเนาะ
ที่ไหน ข้าวเหนียวมันหมดแล้วมั้ง
แม่จากไป ทั้งๆที่ลูกใหญ่หมดแล้ว
มันจะหมด หนึ่งหนึ่งหนึ่งหัวเจียวดิ
โอ้เพื่อนธรรมดา สวัสดีร้อยหกสิบกว่าท่านนะครับ
อืม
สวัสดี เอฟ ซี บ่าว ต้นชาแนลนะครับผม
แก๊งต่างด้าวลพบุรีแก๊งต่างด้าวบุกลพบุรีใช่ไหมครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ใช่ครับ บุกลพบุรีแล้วตอนนี้
ไปเอากระดูกแม่มา
เราก็
บูชาในประเทศไทย คือคือว่า โอ้นอกจากจากจังไดทุกคนเนาะแบบว่า
อืม
คือคือบ่าวต้นก็คือว่าจากไปก็คือจากไปแต่ว่าสิ่งที่ตอบแทนได้ก็คือเฮาก็เบิ่งแยงลูกของแม่คือเอื้อยน้องเฮาแหละบ่ว่าแต่อ้ายเอื้อย หรือว่าน้องเนาะบ่าวต้นก็ ดูแลหมดสุผู้สุคนจังซี่นะแบบว่ามีหยังก็ช่วยเหลือกัน ทางด้านเงินทอง สวัสดีครับบ่าวต้น ตามมาจาก
พี่สาวมันโทรมา
ช่องบ่าวแจ๊บ ไปร่วมวงจังเลยครับ ดีละพี่น้องกันแต่ดีเลย กันถูกต้องแล้ว
โอ้เพื่อน
หนาวบ่จาก
ใหญ่นะตรงซื้อของเขาน้อยๆนะตรงซื้ออ่านง่ายนี่
ระวังผีหลอกนะ ผมผมผมไม่กลัวเลยครับทุกคนผมไม่
คือตอนนี้เราจะมองไม่เห็นนะฉากหลัง
เป็น
กลัวเลยครับ
เนี่ยเพราะว่ามืดมากเลย
เอฟซีของหนุ่มๆทุกคนครับขอบคุณนะครับ
เรียนได้
จะมี
ผม
มีความสุขแทน
แสงไฟจากโซลาร์เซลล์ที่เราส่องหน้ากันเท่านั้นพี่น้อง
มวนๆเด้อพี่น้อง
ขอบคุณครับผม
นะครับเพราะว่า
ขอบคุณครับ
ตอนนี้บรรยากาศท้ายเขื่อนก็จะเป็น
หมู่เฮาโอ้มวนมวนครับมวนเลยครับมวนเลยครับผมมวนนี้ยอมรับ
ความมืดแต่ว่าเป็นที่ส่วนบุคคลนะเพราะว่า
มวนแห้งยอมรับเลย
พวกเรามี อ่า เอฟ ซี ที่ใจดีนะครับแนะนำสถานที่แล้วก็
สู้ครับสนุกสนานวัน
ให้พวกเราได้มีสถานที่ในการ
หนึ่ง คำว่าต่างด้าวคือคนที่มาทำ
ปิกนิกหรือว่า แคมป์ค่ำคืนนี้ท่านผู้ชมเอ๋ยนะครับ
ผิดกฎหมาย
การเดินทางของพวกเรานี้นะครับบอกว่า
โมแมนนะครับเลยโมแมนนะครับ
ไม่ใช่ครับทุกคน
ก็คือเริ่มทางจาก
คำว่าต่างด้าวเป็นคนที่เป็นคนต่างประเทศที่มาอาศัยทำมาหากินในประเทศไทยและอยู่นานๆ
สมุทรปราการ ไปรับบ่าวแจ๊บอยู่ที่ลำลูกกา แล้วมารับบ่าวต้น
ไม่ใช่มาเที่ยวมาทำมาหากินเขาเรียกต่างด้าว
อยู่ที่
ประเทศลาวก็เอิ้นต่างด้าวคือกันต่างด้าว
อยู่ที่เอ่อ
ประเทศลาวก็มีเหมือนกัน
คน
ประชาชื่นนะครับ
ครับทุกคน
คนคนที่ไปอยู่ประเทศลาวเอิ้นต่างด้าว
จากประชาชื่นก็เดินทางขึ้นทางด่วนนะฮะ
คนทำมาหากินนะไม่ใช่คนมาท่องเที่ยวนะ
ทางด่วนแล้วก็มาลงอยู่ที่อ่าอ่าแถวแถว
ผม เอฟซี จากเชียงรายนะครับผม
น่าจะเป็นหมายเลข
ขอบคุณ
แต่มา
เก้า
หลายเด้อ
ทำงานที่สมุทรปราการมีบ้าน
ฝั่งที่ตะวันตกนะฮะมุ่งหน้าไปทาง
เมียอยู่ที่สมุทรปราการเดี๋ยวเชิญเที่ยวนะครับ
อ่า หมายเลขสามสิบสองนะฮะแล้วก็จะไปทางสระบุรีนะครับแล้วก็มาเลี้ยวตรงที่
ขอบคุณครับผม
เขาขึ้นไล่มา
อย่าเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นพม่านะครับ
เส้นทางหมายเลขหนึ่งที่จะไป
ผมบอกเลยนะผมบอกเลยครับทุกคนคนคนลาวนี่เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะ
ลบ ไป
เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนขี้กลัว
เพชรบูรณ์เนี่ยแล้วมาเชื่อมต่อถนน สระบุรีลมสักแล้วก็จะมาที่
คนลาวเป็นคนขี้กลัว แต่ว่า
ม่วง
มีไม่กี่คนหรอกที่กาก
ประจับม่วงอะไรนะ
ฮะ
ม่วงม่วงม่วงอะไร
มะกอกหวานมะกอกหวาน
ม่วงค่อม
ม่วงครอบแล้วก็มากอกหวาน
อืมอืมอืม
น้ำมะกอกหวาน
อ่ามะกอกหวานนี่อยู่ที่
ครับผมขอบคุณครับ
ที่อยู่ตัวนี้
สวัสดีบ่าวต้นและบ่าวโบ้และบ่าวทีมงานทุกท่าน
อ่าอยู่ที่ มาแจ๊บ อยู่ที่
เบิ่งเจ้าแทบทุก
ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่
มือขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ตรงนี้ชัยบาดาล
ชัยบาดาลบัวก็ลืมแล้วเมาน้ำชา
ตำบล มะกอกหวาน
มะกอกหวาน
อำเภอ
อำเภอชัยบาดาลไง
ตอนนี้เราแจ้งพิกัดสถานที่ชัดเจนนะครับรอรอ
เขาและประคออาจารย์
เขาแล้วยังบ่สุก
ให้ทาง
ขึ้นเลยบ่
ไปยัง
กล้องร้อน
ขึ้นเลยบ่คอมเมนต์ขึ้นเลยบ่
กอมันอยู่
ยังไม่เห็นเลยหมอแจ๊บ
สวัสดีบ่าวต้นและบ่าวโบ้และบ่าวทีมงานทุกคนสวัสดีครับผมสวัสดีครับรับรองกองร้อนไม่มีนะครับเบิ่งหมู่เจ้าทุกที่คนลาวคนไทยพี่น้องกันขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ไม่เห็น มันกำลังเข้าหาเจ้านี่
ท่านผู้ชมเข้ามารับชมนะท่านใดที่อยากสนับสนุนพวกเราเนี่ยครับค่ำคืนนี้ยากันยุงพอครับ <laughs> สนับสนุนยากันยุงคนละห่อนะฮะหมอแจ๊บนะยุงกัดเยอะตอนนี้
มาลงบุรีต้องไปตามรอยประวัติศาสตร์คนลาวคือพี่น้องคนพม่าคนเขมรไม่เอาเอาคนลาวอย่างเดียว
แต่ว่าคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะแปลกจากคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะฮะ
ขอบคุณครับที่เข้าใจครับทุกคนแต่ว่านิสัยของคนลาวเนี่ยเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะ
เดี๋ยวกองร้อนไปรอแป๊บ
อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ
<laughs>
คนลาวเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ว่า
ถ้ากองหลอนมาทำไมดีเนาะ
สีมีแบบว่า คนจำนวนหนึ่งจำพวกหนึ่งเนาะที่บ่ได้มาประเทศไทย
เห็นบ่ คอมเมนต์ไปเห็นบ่
ยังไม่เห็นนะหมอแจ๊บคอมเมนต์
สบายดี โอ้ยเม้นขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยกองร้อน
เที่ยว ปราการบ้านผม
อุ้ย
มานี่
ผมคิดต่อทางไหนครับ
แอดโอ๊ต ไปทุกที่
เพื่อ
เอ๊ะทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นน่ะ
จริงๆสม
จะเชิญมาเที่ยวสมุทรปราการบ้านผมติดต่อทางไหนครับ
อ๋อทาง เบา เบาโบ้ก็ได้เบาต้นก็ได้เบาแจ๊บก็ได้ครับ